พอแล้วครับ
<laughs> คือเห็ดเผลออยู่มันเป็นสันอยู่เนาะบ่าว
ครับ
อู้ยตัวนี้งวยลงก่อน ปาด บ่แม่นสิเต็มตาเลยบ่สี่ดอกนี่
ผมยำเต็มอยู่ครับนี่
เนาะ
ครับ
เต็มตาไปจังนี่เห็ดหาดอกเต็มตา ตาที่สองเด้อจ้านี่ ปู อุ้ย งาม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  อุ้ย ปู ปูเบ้า
ขาใหญ่ๆ
ขาใหญ่ๆอวบๆแกงแสบแกงหวานหอมเด้อจ้านี่ ปู อุ้ย
ยังล่ะ โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
แหน่ พูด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  โอ้ย บ่หลายดอกแต่ว่างามเนาะ
ครับ
อุ้ย พอหลายๆคือเขาเด้ขนาดพอสำนึกยังตื่นเต้นเนาะ
ครับ
บ่เคยเก็บเห็ดเลยเทื่อ
หลายแต่หมองละ2ดอก3ดอกเนาะ
จ้ะ
แค่มาพอน้ำเขาเนาะ
พอบ่หลายแต่ว่าดอกงามเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้ามื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้าเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันที่29 มิถุนายนจ้า2567จ้าหลังจากมื้อวานสาวนางบ่ได้เข้าป่าเฮ็ดคลิปเด้อจ้ามื้อนี้สาวนางก็มาตามมึงเห็ดจ้าว่าสิมีเห็ดหยังออกแน่จ้า มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมกันจ้าว่ามื้อนี้สาวนางกับบ่าวเอ็มสิมานบ่จ้า มาทางไม้ป่าบ้านน้องมิกเด้อจ้า ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นน้ำสาวนางกับบ่าวเอ็มเมืองจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิมีเห็ดอิหยังให้เก็บแน่จ้า
ไปกันครับ
เห็ดละโงกจ้า มีดอกหนึ่งเนาะไข่หนึ่ง
ครับ
เห็ดละโงกขาว เห็ดแดงหน่อยเนาะ
ครับ
เห็ดละโงกขาวเนาะ
ครับ ไข่มันเนาะ
จ้ะ
สองไข่
ออกใหม่เลยนี่ กำลังออกใหม่เนาะ
ไข่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
จ้ะ ปาด <laughs> อยู่จุ่มกันเลยเนาะ
ครับ สีงามเนาะ
จ้ะ เมื่อวานสาวนางบ่ได้มาเนาะ
ครับ
เห็ดระโงกแดงจ้ะ
กำลังโผล่ใหม่เนาะ
จ้ะ ไข่
ปาด ไข่ห่าน
ไข่ระโงกขาวเนาะ
ครับ สองไข่เนาะ
จ้ะ อ้าว เห็นหม่องละดอกสองดอก ลุ้นกันไปเรื่อยๆ จ้ะ ว่ามื้อนี้สาวนางสิหมานเห็ดอีหยังแน่เนาะ
ครับ ออกไข่อีกแล้วครับ
ไข่เห็ดระโงกแดงเนาะ
ครับ
นั่น แดงอีหลี
ปล่อยแล้วเนาะ
จ้ะ ทีนี้กำลังมื่นตากบเนาะ
ครับ
ดอกงามๆ เลยจ้ะ
ดอกงามๆ เนาะ
จ้ะ ดอกเดียวเนาะ ครับ เอามาเบิ่งหม่องเก่ายังมีอีกได้เก็บอยู่เนาะ
ครับ
เห็ดเผิ้งนกยูงจ้ะ ดอกน้อยมันยังมีเนาะ
ครับ
โอ้ ออกมาคือเก่า เห็ดเผิ้งถ่านจ้ะ หรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็ดเผิ้งดำ เห็ดเผิ้งตับควายจ้ะ พุ้น ดอกน้อยจ้ะ
เห็ดปวก
เห็ดแดงกอจ้ะ
สองดอกงามๆ เนาะ
จ้ะ บานใหม่เด้อ เห็ดเผิ้งนิดหน่อยจ้ะ แกงแซ่บเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ อู้ย ดอกงามๆ เนาะ
ครับ อ๋อ ดอกใหญ่เนาะ
<laughs> จุ่มใหญ่เนาะ
ไปอยู่ไหนอีก3ดอก
สามดอกงามเลยจ้า โอ้ย งามแฮงเนาะ
ครับ
พอได้หลายแม่ เบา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 
นางล่ะ โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
แหน่ พูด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  โอ้ย บ่หลายดอกแต่ว่างามเนาะ
ครับ
โอ้ย พอหลายๆคือเขาเด้ขนาดพอสำนึกยังตื่นเต้นเนาะ
ครับ
บ่เคยเก็บเห็ดหมู่ใหญ่จักเทื่อ
หลายแต่หมองละ2ดอก3ดอกเนาะ
จ้ะ
แต่เรามาพอน้ำเขาเนาะ
พอบ่หลายแต่ว่าดอกงามเนาะ
ครับ
เพิ่นออกแปลนเนาะบ่าว
ครับ
สิออกน้ำพะละอยู่บ่ เฮ็ดคือออกแปลนเนาะ บ่ได้ไปส่องเบิ่งทางพะละเนาะ สาวนางมาทางป่าลางเด้อจ้ามื้อนี้ พูดไข่หนึ่ง เพิ่นกำลังแตก <laughs> กำลังแตกขึ้นเนาะ หางแถวเพิ่นเลยนี่
เดี๋ยวเราบอกใครมันเนาะ
จ้ะ เห็ดลงขาวเนาะ กำลังออกก็มีเนาะ บ่เห็นดอกบาน ดอกบานเนาะ
ครับ
บานใหม่
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งทานเนาะ ค่าเครือค่าเครือ สี่ดอกงามๆเนาะ
ครับ
อยู่ข้างทางเลยเนาะ
ครับ
บานงามๆเลยจ้ะ
ขาใหญ่
ๆ ขาใหญ่ๆดอกสวยๆจ้ะ ดอกหนึ่งเนาะ
ครับ สองดอกงามๆเนาะ
จ้ะ แพ็คคูจ้ะ
แพ็คคู
ละโงกขาวจ้า
ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ
จ้ะ
อุ้ยดอกงามเนาะ
จ้ะ จุ่มงามๆเนาะ
ครับ
ดอกงามๆเนาะ
ครับ
<laughs> ดอกเห็ด <laughs> ดอกใหญ่จะเด้ โอ้ยสามดอก ดอกหน่อยๆดิบ ตุ่มหน่อยๆดิบ
ดอกบัวใหญ่เนาะ
ๆจ้ะ แต่ว่าก็เก็บไปเรื่อยๆอยู่เนาะ
ครับ
เห็ดเผิงอันนี้ก็ล่างเห็นเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ออกมาจ้ะเห็ดเผิงติ๋วหรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็ดเผิงหม่องจ้ะ เป็นทานอุ้ย ดอกงามขนาด ขาใหญ่ๆตันๆเนาะ
ครับ
เห็ดเผิงเขาใหญ่เนาะ
ครับ
อุ้ยยังอ่อนอยู่ได้นี่ยังหนุ่มอยู่
ดอกใหญ่ๆเลยเนาะ
จ้ะ ยังดอกใหญ่เนาะ
ครับ พอแล้วครับ
<laughs> คือเห็ดเผลออยู่มันเป็นสันอยู่เนาะบ่าว
ครับ
อุ้ยตัวนี้งวยลงก่อน ปาด บ่แม่นสิเต็มตาเลยบ่สี่ดอกนี่
ผมยำเต็มอยู่ครับนี่
เนาะ
ครับ
เต็มตาไปจังเฮ็ดหาดอกเต็มตา ตาที่สองเด้อจ้านี่ ปู อุ้ย งาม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  อุ้ยโอ้ย โอ้ยเบ้า
ขาใหญ่
ขาใหญ่ๆอวบๆแกงแสบแกงหวานหอมเด้อจ้านี่ ปู อุ้ย อุ้ย งามอยู่เนาะ
ครับ
พูน <laughs> อุ้ย
เหลืองๆงามๆครับ
จ้ะ ปาดตีนเพิ่นออกเนาะไว้เฮ็ดเสื้ออีก
โอ้ยดอกใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ อุ้ย แตกแล้วขาแตกแล้ว ดอกนี้ อุ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
ครับ
ก็แม่นมาวางสองสามมื้อนี่สิได้จูมงามเนาะบ่าว
ครับ
โอ้ย จูมมันเนาะ
ครับ
โอ้ย คืองามแท้ โอ้ย ดอกนี้ยังงามอยู่เนาะ
ครับ
โอ้ย ตันๆเลย บ่แม่นสิได้แกะเสื้อใส่แล้วบ่มื้อนี้ <laughs> เต็ม
ป๊าด สองดอกเนาะ
โอ้
สองดอกใหญ่ๆงามๆ
สองดอกใหญ่ๆ ปู๊
โอ้ย ใหญ่ขนาด
โอ้ คือใหญ่คืองามแท้ โอ้ย เดี๋ยวๆ ตั้งได้เลยเด้นี่
นี่
นี่
โอ้ย
โอ้ย เต็มตาเลยจ้ะ
เต็มตาแล้วเนาะ
เต็มตาใส่บ่ได้เลย เฮ็ดจังได๋น้อบัดนี้ โอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะบ่าว คือคักแท้ โอ้ย เต็มตาเลยจ้ะพี่น้อง ครับ
เห็ดผึ้งเนาะ
จ้ะ เห็ดผึ้งติ้วเนาะ
ครับ
หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็เห็ดผึ้งหม่องจ้ะ สี่ดอก ห้าดอก
ตัวหลังมันแน่เบิ่งสิคือเห็ดอีตันเนาะ
จ้ะ แต่ว่าท้องเพิ่นสีแดงเนาะ
ครับ
เห็ดอีตันสีท้องเหลืองจ้ะ เห็ดอันนี้ก็สีท้องเพิ่นสิออกสีแดงๆจ้ะ โอ้ย ดอกงามเนาะ
ครับ
เห็ดอันนี้กำลังออกเด้อจ้ะ จ้า สรุปยอดได้ยอดหมานของมื้อนี้จ้า สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดๆจ้า ได้เป็นเห็ดผึ้งเขาใหญ่ เห็ดระโงกจ้า เห็ดผึ้งดำก็ได้อยู่จ้า แต่ว่าบ่หลาย รวมๆกันหลายๆเห็ดจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางแหน่เด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า